สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ดีใจมากเลยก็เลยร้องไห้ มันเป็นต้นถั่วงอกแล้วก็เป็นลูก
ถั่วงอกแห่งรัก
หรอ
ถั่วงอกแห่งรัก
ขอบคุณนะลูกแล้วลูกก็เขียนด้วยอ่ะ คนไม่เคยเป็นแม่นะคะแล้วก็ได้ของขวัญจากลูก ก็เลยร้องไห้อ่ะ
โอ้แม่หน่อยเร็ว
แม่ดีใจ
แม่หน่อยเร็วลูก
แล้วลูกก็งงว่าแม่ร้องไห้ทำไม แม่ดีใจมากเลยอ่ะ ทำไมกิน
อร่อยไหมแม่รสองุ่น
ดีใจมากเลยก็เลยร้องไห้ มันเป็นต้นถั่วงอกแล้วก็เป็นลูก
ถั่วงอกแห่งรัก
หรอ
ถั่วงอกแห่งรัก
ขอบคุณนะลูกแล้วลูกก็เขียนด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
ครับ รักแม่กัน
เป็นต้นถั่วงอกน่ารักมากมากขอบคุณนะลูก ร้องไห้อ่ะ คุณงงเลยอ่ะร้องทำไม ส่วนพ่อมันก็หัวเราะอย่างเดียว ไว้ถึงวันพ่อก่อน เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เฮ้ยยังไม่หายเหนื่อยอยู่ดี ต้องทำยังไงอ่ะ อยากโดนกอดด้วยความรัก โอ้ยโอ้ยกอดด้วยความรัก
ฮะ
คนไม่เคยเป็นแม่นะคะแล้วก็ได้ของขวัญจากลูก ก็เลยร้องไห้อ่ะ
โอ้แม่หน่อยเร็ว
แม่ดีใจ
แม่หน่อยเร็วลูก
แล้วลูกก็งงว่าแม่ร้องไห้ทำไม แม่ดีใจมากเลยอ่ะ ทำไมกิน
อร่อยไหมแม่รสองุ่น
ดีใจมากเลยก็เลยร้องไห้ มันเป็นต้นถั่วงอกแล้วก็เป็นลูก
ถั่วงอกแห่งรัก
หรอ
ถั่วงอกแห่งรัก
ขอบคุณนะลูกแล้วลูกก็เขียนด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
ครับ รักแม่กัน
เป็นต้นถั่วงอกน่ารักมากมาก ขอบคุณนะลูก ร้องไห้อะ คุณงงเลยอ่ะร้องทำไม ส่วนพ่อมันก็หัวเราะอย่างเดียว ไว้ถึงวันพ่อก่อน เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย เออ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ แต่ยังไม่หายเหนื่อยอยู่ดี ต้องทำยังไงอ่ะ อยากโดนกอดด้วยความรัก โอ้ยโอ้ยกอดด้วยความรัก อืม
ฮะ